ปฏิรูปประเทศไทย แล้วก็ผบ.สูงสุดผู้นำเหล่าทัพไว้เป็นกรรมการคนแรกใน สิบเอ็ด คณะกรรมการที่จะเลือกเนี่ย เขากำลังจะเอาทหารมาทะเลาะกับประชาชนไหมครับ
นี่เลยครับ อันนี้ต้องภาษาแขก
ครับ
ที่มาอยู่เมืองไทยต้องบอกอีนี่บ้าแล้วนะนายอีนี่บ้าแล้วนะนายทำไมถึงบ้านะนาย
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าตอนที่เขาจะตั้งสภาประชาชน
ครับ
อีนี่ไม่ใช่เหรออีนี่ไม่ใช่รุ่นนายบอกไม่มีในกฎหมายรัฐธรรมนูญ
มันมีในกฎหมายใช่ครับ
แล้วทำไมพ่อแม่มึงเสือกตั้งได้นะอีนี่อีนี่อีบ้าหรือเปล่า
ครับ ครับ
เห็นไหมครับก็ตัวเดียวมึงเพิ่งพูดเมื่อไม่กี่วันมึงลืมแล้วเหรอ
ครับ
มึงตั้งได้เลยตั้งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนไม่เอามันห้าร้อยเลยจะได้ชื่ออีห้าร้อย
ครับนี่หลายคนก็บอกว่าการตั้งตรงนี้ระดับสมองอย่างนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยคงไม่สามารถทำได้แสดงว่าคณะยุทธศาสตร์ของคนที่ดูแลนายกอยู่คงจะหมดสภาพแล้วหรือเปล่าครับถึงถึงหยิบเอาเรื่องที่มันมันไม่ตรงกับสถานการณ์มาใช้
คือกูจะทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นข่าว
ครับ ครับ
ยึดหน้าสื่อไว้
ครับ
ลุยถั่วไปเรื่อยๆ
แล้วคิดว่าการยึดหน้าสื่อการซื้อเวลาแบบนี้จะซื้อเวลาไปได้อีกนานไหมครับ
ก็ไม่นานหรอกครับเพราะดาวเสาร์กับราหูกำลังออกฤทธิ์แล้ว
ครับ ครับ
กำลังออกฤทธิ์เต็มที่เลย
กองทัพต้องทำอะไรไหมครับ
ผมว่ากองทัพน่าจะทำอะไรบางอย่างเพราะดาวอังคารเนี่ยที่หมายถึงทหารเนี่ยตอนนี้
ครับ
เลิกถูกหนีบแล้ว
ครับ
คลิปถังเช่านะมันประจานหมดถูกหนีบ
ครับ
ตอนนี้พ้นแล้ว
ครับพ้นพ้นจากคลิปถังเช่า
อ่า อ่า
พ้นจากชายกระโปรงของ
ใช่
รัฐมนตรีกลาโหม
ใช่
มาเป็นกองทัพที่มีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศ
ใช่ครับ
ครับ
คลิปถังเช่าเนี่ย พลเอกยุทธศักดิ์อยู่ได้
ครับ
ผมก็อนาถพวกเราเต็มทีแล้วว่าวันนี้ทักษิณดูถูกพวกเราขนาดไหน
ครับ ครับ
พูดจาอย่างนี้แล้วยังอยู่ได้
ครับ
เป็นเมืองนอกไปนานแล้วนิกสันพูดไปถึงขนาดนี้ยังไปเลยไอ้นี่ดูถูกประชาชนจริงๆ
แสดงว่าคลิปถังเช่านี่ยกให้กับปลัดกหกับยุทธศักดิ์พอแล้วใช่ไหมครับสองท่านนี้รับไปเต็มๆส่วนที่เหลือต้องกู้ศักดิ์ศรีของกองทัพกลับมาครับ
โอ้ ใช่ใช่ครับครับ
อันณวันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนกำลังสู้อยู่สิ้นปีนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจรัฐมีรัฐบาลใหม่มีสภาประชาชนเป็นไปได้ไหมครับสิ้นปี
ผมว่า
หรือว่าต้องรอไปปีหน้าครับ
คือตามดวงดาวเนี่ยมันให้ผลสูงสุดตั้งแต่นี้ไปแล้ว
ครับ
มันก็จะสูงสุดไปถึงตอนกลางเดือนมกราเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นได้ทุกวันอย่ากระพริบตา
ครับ
<laughs> เกิดขึ้นเพราะดวงดาวเราเป๊ะไม่ได้
ครับ
ได้แต่ช่วงระยะเวลา
เป็นเรนจ์ของของสถานการณ์เป็นช่วงครับ
นี่แหละครับ ถึงประมาณสัปดาห์แรกของมกรา
ครับ
อย่าได้กระพริบตา
แต่นี่การภาพถ้าออกมาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แสดงว่า คนที่อยู่ในความรับผิดชอบก็ต้องมีอันเป็นไปทั้งกกต.ทั้งนายกและครม.ที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีอันเป็นไป
แน่นอนครับ
จะต้องมีนายกของประชาชน
ครับ
ที่เป็นคนกลางจะต้องมีสภาของประชาชนที่เป็นคนกลาง
ครับ
แต่เขาพยายามอ้างว่าสภาที่ตั้งเป็นสภาปฏิรูปจะคล้ายๆสภาสนามม้าแต่ดูเนื้อหาไปแล้ว มันเป็นแค่คณะกรรมการชุดหนึ่งเท่านั้นเองตรงนี้ท่านจะว่าไงครับ
ผมถามท่านได้เลิกกลับว่านางโง่เนี่ยมันตั้งกี่คณะแล้ว
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ ตั้งหลายคณะตั้งเอา โทนี่แบลร์มา
โทนี่แบร์ครับ
บอกเจ๋งหมดไป ยี่สิบสามสิบ ล้าน
โทนี่แบร์ก็ด่าลับหลังครับ
แล้วถามว่าวันนี้ได้หาอะไรบ้าง
ครับ ครับ
หมดตังค์ไปแล้วเงียบเลย อีนี่ทำแบบนี้ตลอดครับ
ครับ
อีนี่ไม่หยาบนะเพราะคนอินเดียเรียกอีนี่
ครับ เพราะพอดีท่านเรียนอินเดียด้วยใช่ไหม
อินเดียเลยอินเดียอีนี่ฮะ
เพราะฉะนั้นเวลานี้ก็คือจะต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดแต่ว่ามันบีบหัวใจประชาชนมากทั้งถูกกล่าวหาทั้งถูกใส่ร้ายแล้วก็ต้องต่อสู้ด้วยมือเปล่าๆนะ
ครับ
ถึงวันหนึ่งหลายคนก็เป็นห่วงว่าถ้าประชาชนไปหยิบอาวุธเพื่อจะมาสู้กับความไม่ถูกต้องมันจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย
สงครามกลางเมือง
ครับ
ทหารต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ครับ
สงครามกลางเมืองเลยการปฏิวัติประชาชน
ครับ
ชัยชนะที่ไม่ได้มา จากการไม่เสียเลือดเนื้อไม่เสียชีวิตไม่มีเพราะนั้นทหารต้องทำอะไรบางอย่าง
ถ้าทหารได้วางบทบาทชัดเจนสงครามกลางเมืองการสูญเสียเลือดก็จะไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดหากมีการสูญเสียท่านต้องรับผิดชอบด้วย
ครับเพราะฉะนั้นเวลานี้คนที่เกี่ยวข้องทั้งทหารเองที่ต้องแสดงบทบาทให้ชัด แล้วปปชล่ะครับเห็นบอกว่าประมาณวันที่เจ็ดมกราคมจะชี้มูลแล้วว่า คนไหนที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
โอ้ชี้ชี้ไปนะครับ
ครับ
มันช้าเหลือเกินนี่เพิ่งชี้ไปสองตัวไม่ใช่เหรอครับ
ครับเห็นบอกว่ามีมีมีหลักฐานพอที่จะชี้มูลได้แล้วแต่ขอชี้วันที่เจ็ด
ชี้ไปสองตัว อ่านั่นเองก็มันไม่ชี้แล้วครับ
ครับที่จริงก็ชี้ได้เลยทั้งทั้งสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ทั้งนิคมวาริจพันธ์ก็ชี้ได้เลย
ก็ไอ้สองตัวเนี่ยน่าจะโดนไอ้หนวดจิ๋มไอ้ทุเรศ
ครับ ครับ
ไปดูฟุตบอลแดงเดือด
ครับ
บอกไม่ได้ไปไปจีนพอรูปออกบอกปีหน้าจะไปอีกมึงอย่าไม่กู
ครับ ครับ
โอ้โหน่าจะเอา แม่
ถือว่าคนพวกนี้ท้าทายประชาชนและไม่มีสำนึก
ใช่ครับ
ประชาชนก็น่าจะใช้สาบาทาใช่ไหม
ใช่ครับแล้วยังไปลงปาร์ตี้ลิสต์อีกโอ้ไอ้เวร
ครับ ครับเพราะฉะนั้นจุดจบของเรื่องเหล่านี้ประชาชนเดินมาถึงวันนี้ถือว่าทำได้เต็มหน้าที่ไหมครับหรือต้องทำมากกว่านี้ครับ
ผมว่าวันนี้ประชาชนทำเกินหน้าที่อีก
ครับ
ท่านออกมาเนี่ย ต้องชื่นชมท่าน
ครับ
ต้องชื่นชมที่ท่านเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องประเทศของท่าน
ครับ
โดยที่ ท่านเป็นประชาชนไม่ได้เงินเดือนไม่ได้เกียรติยศแบบทหารตำรวจได้แต่คดี
ครับ
ยังออกมาสู้ต้องชื่นชมครับ
ต้องถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นวีรบุรุษเป็นวีรสตรีตัวจริง
ตัวจริงครับ
ส่วนคนที่ยังทำหน้าที่ไม่เต็มที่เนี่ย ท่านคิดว่าคนเหล่านี้จะต้องได้รับ อะไรครับ
นอกจากได้รับกรรมตามกฎแห่งกรรมแล้ว
ครับ
ท่านอาจจะต้องมีอันเป็นไปที่ไปอยู่ในที่จำกัด
ครับ ซึ่งวันนั้นกรรมก็จะเป็นตัวจัดสรรว่า คนที่ทำถูกต้องควรอยู่ที่ไหนคนที่ทำผิดควรอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นท่านพยายามรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนต้องรักษาสุขภาพ ต้องให้สุขภาพแข็งแรง อันนี้ตัวท่านเองท่านทำมาโดยปกติของท่านอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ครับคือ วันนี้ชีวิตเราเนี่ยนะครับท่านได้เลิก
ครับ
เราก็อยู่กับ ทุกอย่างที่เป็น มลพิษหรือมลภาวะทั้งนั้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอากาศจะไปหาอากาศบริสุทธิ์ที่ไหนก็หายากใช่ไหมครับยิ่งระยองเลิกกันเลย
ครับ ครับ
มาถึงพฤติกรรมในการกินทำไมโรคมันเยอะมากเพราะว่าท่านได้เลิกเนี่ยมีพฤติกรรมในการกินเปลี่ยนไปจากมนุษย์ธรรมดาท่านก็กินอาหารร้านสะดวกซื้อหิวสองยามกินสองยามหิวตีสองกินตีสองเดินไปสะดวกซื้อหน้าบ้านซึ่งอาหารพวกนี้มีสารกันบูด
ครับ ครับ
แล้วเต็มไปด้วยไขมันและวงจรชีวิตเปลี่ยนไปแล้วคนโบราณทำไมแข็งแรงเพราะหัวค่ำนอนแล้วยังไม่ทันรุ่งสางตื่นแล้ว
ครับ
ทุกอย่างเป็นวงจรปัจจุบันนี้นอนจนร่างกายงงไปหมดมึงจะนอนตอนไหนแน่วะเนี่ยเพราะว่ามันมีสื่อเข้ามา
ครับ สิ่งล่อใช่ไหมครับเข้ามาครับ
เข้ามาทั้งหมดและการออกกำลังของท่านได้เลิกก็น้อยลง
ครับ
โบราณต้องเดินตลอดโรคหัวใจยาก
ครับ
ความดันแม้เกิดยากเบาหวานขอโทษมันไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรสมัยนี้ท่านได้เลิกซัด
น้ำอัดลมครับ
คุกกี้ น้ำอัดลมเลิกกันเลยครับ
ครับ
น้ำอัดลมเลิกกันเลยน้ำอัดลม
ชาชาเขียวแช่
เลิกกันเลยครับเพราะว่าน้ำอัดลมหนึ่งขวดเนี่ยมันให้น้ำตาลมากกว่าท่านรับได้ในหนึ่งวัน
สิบสองช้อนเห็นบอกใช่ไหมครับขวดหนึ่งสิบสองช้อน
ใช่ครับท่าน กินกาแฟถ้วยเดียว
ครับ
น้ำตาลช้อนหนึ่งเนี่ยวันนั้นหมดแล้ว
ครับ
แต่ถ้าถ้าถามผมว่าเอาแล้วกินน้ำตาลทรายแดงทำไมไม่เป็นไรเพราะน้ำตาลทรายแดงไม่มีพิษ
ครับ ครับไม่มีสารฟอกสี
ไม่ได้ฟอกขาว ครับแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ในสังคมต้องแย่เติมด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร
ครับ
Happy People Fresh
เป็นตัวเสริมที่ทำให้ร่างกายเกิดการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
ใช่ครับเพราะมันมีสารลูตินกับควอเซติน
ครับ
สารสองตัวเนี้ยมันไปทำความสะอาดหลอดเลือด
ครับ
หลอดเลือดที่มันเริ่มตีบแตกตัน
ที่คนไทยบอกเลือดลมดีก็คือสุขภาพดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่แหละครับตีบแตกตัน
ครับ ครับ
ตาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเลือดลมดีสะดวกไปได้อันนี้เราก็ต้องเสริมไว้เพราะว่าท่านได้เลิกต้องใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันผมได้รับคำแนะนำจากคุณหมอชัดดนัย
ครับ
ผมเลิกทานอาหารจานด่วนหรือฟาสต์ฟู้ดหรือสะดวกซื้อโดยเด็ดขาด
ครับ
ทานข้าวแกงข้างถนน
ข้าวแกงกลับดีกว่า
โอ้แน่นอนครับ
อาหารสดกว่า
สดไม่มีสารกันบูด
ครับ
และในข้าวแกงแกงเขียวหวานในสมุนไพรล้วนๆใบโหระพามะเขือพวงล้วนๆกะทิจริงๆว่าเป็นพิษแต่คือประโยชน์
ครับ ผลวิจัยใหม่กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ร่างกายดีขึ้นครับอืม
อ่ามาครับ
ครับ
วันนี้ท่านได้เลิกกินแต่บางคนบอกแหมกินข้าวแกงข้างถนนท้องเสียคุณหมออธิบายว่าท่านท้องเสียเนื่องจากท่านไปทานน้ำแข็ง
ครับ
เพราะน้ำแข็งเนี่ยมันส่งมาด้วยถุงปุ๋ยด้วยถุงกระสอบมันมีความสกปรก
ก็คือน้ำแข็งไม่สะอาดครับ
ใช่ครับแล้วท่านทานน้ำเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านได้เลิกจะเห็นว่าผมมีกระติกในรถตลอด
ครับเรียบร้อยเลย
อ่าแต่ผมหนัก
ผมก็เลยเลียนแบบท่านเลยมีขวดน้ำในรถไปด้วยครับ
อ่า ผมมีทุกอย่างกระติกน้ำร้อนเมียนและผมหนักอันนั้นนะ
ครับ ครับ
มีช้อนและชามกระดาษด้วย
ครับ
พอซื้อข้าวแกงผมก็เอาชามผมเลยเพราะกลัวว่าเขาล้างชามไม่สะอาดอีกโอ้โหข้าวใส่ร้อนๆปุ๊บตักแกงราดฟลุปทานเสร็จจ่ายตังค์ปั๊บขึ้นกินน้ำในรถโอ้โห
ครับ ครับ ซึ่งคนทั่วไปนึกว่าสิ่งอาหารที่เขาฟีดมาเข้าไมโครเวฟจะเป็นอาหารที่หรูหราทันสมัย
happy
อันนั้นคืออาหารขยะจริงๆเลย
และก็อันนั้นแหละครับ
ครับ
ตัด
ครับ
ความยาวของชีวิตท่านเพราะมีสารกันบูดย่อมมีสารพิษในการตกค้าง
ครับ
ถ้าท่านทานแบบนี้ท่านจะอยู่ยาว
ครับ
และออกกำลังต้องออกกำลังนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ออกกำลังกายอายุเยอะเนี่ยการไหลเวียนของโลหิตไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเสริมด้วยสมุนไพร Happy People Fresh เนี่ยมีสารลูตินคอเซตินเป็นผลวิจัยจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เป็นสมุนไพรสมุนไพรเป็นยาไหมไม่ใช่แต่ว่าโสมอ่ะ
ครับ เป็นส่วนเสริมใช่ครับ
อ่าโสมอ่ะ
ครับ
อ๋อโสม
เขาเหมือนก็บอกว่าไปช่วยเร่งเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการย่อยให้สมบูรณ์ขึ้น
ใช่ครับท่านได้เลยก็จะ ทานอาหารได้
ครับ
นอนหลับได้
ครับ
กินได้นอนได้
ก็เพียงแค่นี้สุขภาพก็จะดีขึ้น
อ่าแต่ว่าดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh มีแถมเพราะเมื่อมวยเส้นเลือด
ครับ ครับ ครับ
ที่มันตีบ เราทะลวงโดยสารลูตินคอเซติน
ครับ
เส้นเลือดที่หัวใจเนี่ย
ครับ
สี่มิลเส้นเลือดที่อวัยวะเพศนะสองมิลเพราะนั้นคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยขอโทษ
ครับ อวัยวะพวก ฮอร์โมนต่างๆครับ
ไม่ทำงาน คุณหมอบอกว่าถ้าท่านเกิดปัญหาตรงนี้ให้รีบรักษาเลยเพราะไม่ช้าหัวใจจะหยุด
ครับ ครับ
แต่พอทานนี้เข้าไปขยายหมดเอ๊ะ
ทุกอย่างดูสดชื่นขึ้น เฟรชขึ้น
อ่าไอ้ที่ไม่เคยเคารพ
ครับ สดชื่นขึ้นครับ
ไม่เคยเคารพธงชาติเอ๊ะทำไมเคารพธง
ครับ
เหมือนกรณีตัวอย่างเห็นไหมครับโอ้โหยกรถได้
มันจะดีหมดเลยใช่ไหมครับท่านแต่นี่คนที่กำลังเครียดเกี่ยวกับสถานการณ์คือต่อสู้ไปแล้วเครียด
มันจะดีหมดเลยครับ ฮะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับ และสถานการณ์ที่เป็นความเครียด บางทีก็ตอบยากว่าเป็นเรื่องจิตใจหรือเป็นเรื่องร่างกาย ตรงนี้ท่านจะแนะนำยังไงครับ พี่น้องที่อยู่กับสถานการณ์
คือ เราไม่ดูก็ไม่ได้นะครับผมไปหาหมอโรคจิตเลย
ครับ
จิตแพทย์หมอโรคจิตแนะนำว่าอย่าดูหนังปู
ครับ
ไอ้เราไม่ดูก็ไม่ได้ไม่ทันดูก็เกิดอาการเพราะฉะนั้นนี่เลยครับ
ครับ เกิดอาการรังเกียจใช่ไหมครับ
แฮป เกิดอาการหาวเรออยากจะกระโดดถีบทีวี
ครับ ครับ
ก็เสริมด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร
ครับ
สมุนไพรทานเรื่อยๆร่างกายก็
ครับ
ฟื้นฟูนะครับปรับสมดุลในร่างกายก็เอาไว้หน่อยฮะเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อโสมพันปีโอ้โหแท่งละล้านไม่ต้องไปกินกระเพาะปลาลูกละล้านโอ้โหไม่ไหว
ครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกินถั่งเช่าเหมือนในพล้ผีบ้าครับ
โอ ย ไม่มีความจำเป็นเลยครับ
ครับ
ความต้องการทางเพศ มาเองฮะมาเองอย่าไป จงใจอย่าไปเร่งมันอย่าไปทานยาแผนปัจจุบันเพื่อให้คึกคัก
ครับ ไวอาก้าใช่ไหม
อ่าท่านจะเอาพลังในอนาคตมาใช้ และไม่ช้าท่านก็ต้องไปก่อนวัยเพราะว่ามันเอาพลังในอนาคตมาเห็นไหมครับ
ครับ เพราะคนที่ต่อสู้อยู่ในสนามพี่น้องประชาชน ต่อสู้จิตใจเสียสละ ก็ต้องดูแลสุขภาพควบคู่ ไปกับการต่อสู้ด้วยกิน
จำเป็นครับ
กินเป็นเวลานอนเป็นเวลาแม้จะต้องต่อสู้ฉุกเฉินโดนแก๊สน้ำตาโดนอะไรสารพัด
นี่
ครับ
แฟนเราทั้งนั้น
ครับ
ออกไปนี่แฟนเราทั้งนั้นอันแน่นี่ก็แฟนเรานี่ก็แฟนเราเห็นเจอแต่แฟนเราแฟน
ครับ ครับ ครับ
ช่องสิบสาม
สยามไทย
แล้วก็เป็นแฟนเครื่องดื่ม Happy People Fresh
ครับเพราะการทำหน้าที่ของประเทศชาติก็ต้องอยู่ที่จิตใจก็ต้องดีร่างกายก็ต้องแข็งแรง
ถูกต้องครับ
แล้วก็เดินไปด้วยกันกับช่อง สิบสาม สยามไทย
ใช่ครับครับ
นะครับช่วงหน้าท่านแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พี่หลบให้ผมถ่ายนะครับข้างหน้า พี่หลบ พี่มอไซค์ หลบมาให้ผมถ่ายนะครับ
ครับกลับเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชนกับนายพลคนกล้า และเราก็เปิดให้พี่น้องดูพยานหลักฐานโดยชัดเจนว่า คนที่เข้าไปทำลายทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน อยู่ในชุดตำรวจแล้วก็ทำอย่าง ไม่อายฟ้าอายดิน ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าท่านมองเห็นเหตุการณ์เหล่านี้ท่านคิดว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับท่านนายพลมองแล้วเป็นไงครับ
นี่เป็นรถของประชาชนนะครับ
ครับ
ไอ้ที่ไฟแวบๆสัญญาณการขโมย
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่มาระบายอารมณ์ไปตีรถของพ่อแม่พี่น้องเขาทำไม